มาถึง สิบ ข่าวกีฬาเด่นปี 53 วันนี้นะคะ ไปติดตามความสำเร็จของทีมแชมป์โลก เอฟ วัน เร็ด บูล Racing ค่ะ ที่สร้างปรากฏการณ์บนถนนราชดำเนิน ท่ามกลางผู้ชมนับแสนคนนะคะ พร้อมกับเรื่องราวสำคัญสำคัญของโลกความเร็วในปีนี้ค่ะ
ภาพประวัติศาสตร์นี้เกิดขึ้นบนถนนราชดำเนินเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา มาร์ค เวบเบอร์นักขับรถสูตรหนึ่งอันดับ สาม ของโลกชาวออสเตรเลีย สังกัดทีม เร็ด บูล Racing เจ้าของแชมป์โลกปีล่าสุด มาร่วมโชว์เทิดพระเกียรติในงานถนนประวัติศาสตร์ Street of Kings ราชดำเนิน เร็ด บูล Bangkok สองพันสิบ โดยงานนี้ใช้เส้นทางจากบริเวณสะพานผ่านฟ้า ผ่านอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ไปกลับรถที่สี่แยกคอกวัวเป็นจำนวนสี่รอบ ใช้ความเร็วสูงสุด สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นอกจากนี้กีกี้ศักนานา นำทีมสุดยอดนักแข่งและนักดริฟต์ของไทย ในนามทีม เร็ด บูล Drift Team Thailand โชว์ความสามารถด้วย ท่ามกลางชาวไทยและชาวต่างชาติที่ให้ความสนใจเกือบ หนึ่งแสนคน
ทีม เร็ด บูล เรซซิ่ง ซึ่งเป็นนักขับรถแข่งอันดับสามของโลกลิมิเต็ด
ก่อนหน้านั้นหนึ่งวันเวบเบอร์และทีมงาน เรดบูลปลาบปลื้มอย่างยิ่ง
นายสราวุธอยู่วิทยากรรมการผู้จัดการ
ที่มีโอกาสได้เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และนายมาร์คเวเบอร์ นักขับในประเภทนี้
พร้อมกับรถแข่ง อาร์บี ซิกซ์
เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
ที่โรงพยาบาลศิริราช
เพื่อนำรถแข่งฟอร์มูล่าวันสังกัดทีม เร็ด บูล เรซซิ่ง ของคนไทย ที่สร้างชื่อเสียงระดับโลก
ปีนี้ทีมแข่ง เรดบูล ประสบความสำเร็จสูงสุด พิชิตแชมป์ฟอร์มูล่าวันมาครองทั้งประเภททีมและนักแข่ง โดยที่เซบาสเตียน เวทเทล นักขับชาวเยอรมัน คว้าแชมป์โลกด้วยอายุน้อยที่สุดเพียง ยี่สิบสาม ปี เฉือนเอาชนะเฟร์นันโด อลองโซ คู่แข่งจากทีมเฟอร์รารี่ในสนามสุดท้าย อาบูดาบีกลางปรีส ซึ่งนักแข่งชาวสเปน พลาดโอกาสได้แชมป์โลกเป็นสมัยที่สามไปอย่างน่าเสียดาย
Winning your, your first Formula One championship, I think, will always remain something very special. And, uh, you know, so, uh, I think you will never forget. But on the other hand, you know, as soon as you have the next challenge right in front of you, obviously you leave that behind and you focus on the on the next step.
ส่วนสองแชมป์โลกชาวอังกฤษ ลุยส์ แฮมิลตัน และเจสัน บัตตัน จากทีมแมคลาเรนก็ต้องผิดหวัง เมื่อจบฤดูกาลด้วยอันดับ สี่ และ ห้า ตามลำดับ เช่นเดียวกับอดีตแชมป์โลก เจ็ด สมัย มิเชล ชูมาเกอร์ ที่ตัดสินใจหวนคืนสังเวียนความเร็วด้วยวัย สี่สิบเอ็ด ปี กับทีม Mercedes จี พี แต่ก็จบด้วยอันดับ เก้า โดยไม่ชนะเลิศแม้แต่รายการเดียว ทางด้านสังเวียนแรลลี่ชิงแชมป์โลกในปีนี้ แชมป์ตกเป็นของเซบาสเตียนโลฟยอดนักขับชาวฝรั่งเศสของทีมซีตรอง ผู้พิชิตแชมป์โลกเป็นสมัยที่ เจ็ด ติดต่อกัน โดยโลฟนั้นตัดสินใจเลิกผันตัวเองไปแข่ง เอฟ วัน แล้ว เพราะวัยล่วงเลยถึง สามสิบหก ปี และจะลงแข่งแรลลี่ให้ทีมซีตรองเป็นฤดูกาลสุดท้ายในปีหน้า ขณะที่ศึกสองล้อทางเรียบชิงแชมป์โลกในปีนี้ ในรุ่นโมโต จี พี คอเก้ โรเนนโซ นักบิดสเปนจากทีมยามาฮ่ามาแบบเก่งบวกเฮงเมื่อสองคู่ปรับสำคัญ วาเลนติโน รอสซี่ และดานี่ เปโดซา มาบาดเจ็บจนพลาดแข่งขันหลายสนาม ทำให้ลอเรนโซคว้าแชมป์ตั้งแต่รายการมาเลเซียนกลางปีสหรือเหลือการชิงชัยอีก สาม สนาม โดยวาเลนติโน รอสซี่แชมป์โลกรุ่นโมโต จี พี หก สมัย อำลาทีมยามาฮ่าที่สังกัดมานาน เจ็ด ปี และจะลงแข่งให้ทีมดูกาตี้ในปีหน้า ส่วนข่าวเศร้าของวงการสองล้อคือการเสียชีวิตของโชยะโทมิซาวะ นักบิดชาวญี่ปุ่นวัยเพียง สิบเก้า ปี ในศึกโมโตทู ซึ่งอุบัติเหตุเกิดขึ้นในรายการซามาริโนกลางปรีส เมื่อรถของโทมิซาวะเสียหลักล้ม และถูกรถของเพื่อนนักขับทับร่างสองคัน จนไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล ทางด้านฟิล์มรัตภาควิไลโรจน์ที่ผลงานในรุ่นโมโตทูปีนี้จบด้วยอันดับ ยี่สิบสอง มีแต้มสะสม สามสิบ คะแนน ก็ต้องเจอกับเรื่องร้ายในชีวิตต่อเนื่องกัน ทางการเสียชีวิตของคุณพ่อคริสต์มาสวิไลโรจน์ และตัวเองที่ประสบอุบัติเหตุได้รับความกระทบกระเทือนทางสมอง จนอนาคตบนเส้นทางความเร็วอย่างไม่แน่นอน ในปีหน้าให้จับตาแทร็กความเร็วทั้ง เอฟ วัน และ สองล้อทางเรียบ ซึ่งมีการปรับเปลี่ยนกฎ เพื่อให้การชิงชัยสูสีเข้มข้น โดยนักแข่งหน้าใหม่และทีมเล็กๆ มีโอกาสก้าวขึ้นสู่ทำเนียบแชมป์โลกมากยิ่งขึ้น